บทที่ 3 คริสตัลลึกลับณดินแดนกังหลันที่กว้างใหญ่เพื่ออำนวยความสะดวกในการจับจ่ายซื้อของเหล่าภาคีร้านแลกเงินหลายแห่งทั่วแผ่นดินใหญ่นั้นตกลงที่จะตั้งกฎเกณฑ์การแลกเปลี่ยนสกุลเงินให้เป็นระเบียบแบบแผนเดียวกันเพื่อหลีกเลี่ยงความยุ่งยากโดยตกลงกันอย่างเป็นทางการว่า100เหรียญทองแดงจะเท่ากับ1เหรียญเงิน100เหรียญเงินจะเท่ากับ1เหรียญทองและ100เหรียญทองเท่ากับ1เหรียญทองม่วงและตระกูลธรรมดาทั่วไปเพียงแค่30เหรียญเงินต่อปีก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่อัตคัด ในด้านของหลินเว่ยหลังจากกลืนขนมปังข้าวไรด้วยความยากลำบากจากนั้นหลินเว่ยก็รีบดื่มน้ำตามทันทีเพื่อไม่ให้ติดคอเนื่องจากขนมปังทั้งแข็งและจืดชืดหลังจากพออิ่มพอหลินเว่ยก็รีบปีนขึ้นไปบนเตียงถอดเสื้อผ้าทิ้งกระจัดกระจายและตรวจดูบาดแผลที่บริเวณหน้าอก หลังจากที่หลินเว่ยมองลงไปที่หน้าอกของเขาพบรอยเท้าขนาบไปที่ลำตัวเป็นรอยจางๆแต่บาดแผลรอยเท้านั้นกลายเป็นสีม่วงเข้มช้ำๆหลินเว่ยลองทดสอบโดยการเอามือไปแตะที่บาดแผลและรู้สึกสะดุ้งจนตัวโยนเนื่องจากอาการเจ็บปวดแล่นขึ้นสมองอย่างรวดเร็วหน้าผากของหลินเว่ยมีเหงื่อเม็ดใหญ่ผุดออกมาไม่ขาดสาย หลังจากนั้นไม่นานหลินเว่ยก็ไม่ได้แตะบาดแผลอีกต่อไปไม่นานนักร่องรอยความเจ็บปวดค่อยๆซาลงไปหลินเว่ยหายใจเข้าออกช้าๆและเอื้อมมือไปปาดเหงื่อบริเวณหน้าผากของตนเองก้มตัวสวมใส่เสื้อผ้าอีกครั้งแล้วล้มตัวลงนอนอย่างเงียบๆเขาเอนร่างพิงหัวเตียงพลางหยิบก้อนหินสีดำขึ้นมาดูอย่างพินิจพิจารณา มันเป็นหินที่แปลกประหลาดมีขนาดเท่ากับนิ้วก้อยของผู้ใหญ่ดูเหมือนว่าจะถูกสกัดออกมาจากหินก้อนใหญ่มีลักษณะสีดำเมื่อยามกลางวันที่หลินเว่ยทิ้งหินไว้บนโต๊ะและถูกแสงแดดส่องลงมามันก็ดูปกติไม่มีความแปลกประหลาดแต่อย่างไรดูเป็นคริสตัลธรรมดาอย่างที่เคยเห็นดัสดื่นทั่วๆไปตามร้านข้างทาง นี่มันคืออะไรกันดูดีๆแล้วเป็นแค่คริสตัลแตกๆและคุณภาพระดับต่ำไม่คุ้มค่าหากว่าเขาจะนำไปแลกที่ร้านแลกเงินหรือโรงจำนำแต่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะฝังคริสตัลพวกนี้ลงในเข็มขัดหนังเพื่อประดับประดาหลินเว่ยบ่นพึมพำกับตัวเอง ขณะที่หลินเว่ยจับจ้องก้อนหินสีดำๆอย่างละเอียดราวกับอยากจะค้นพบความพิเศษของมัน คริสตัลเป็นแร่ธาตุที่เกี่ยวข้องกับเมตาคริสตัลสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันมีคุณภาพปานกลางไปจนถึงมูลค่าสูงสำหรับคริสตัลคุณภาพระดับต่ำนั้นสามารถพบเห็นได้ทั่วไปผู้คนที่อาศัยในเขตเมืองนั้นสามารถสร้างเครื่องประดับหลายๆอย่างที่ทำมาจากคริสตัลคุณภาพต่ำและอื่นๆอีกมากมายบางส่วนนั้นเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพที่ไม่สามารถนับเป็นคริสตัลระดับต่ำได้เลยด้วยซ้ำนั่นคือคริสตัลจำพวกหินธรรมดาไม่มีราคาค่างวดอะไรตามถนนหนทางและบ้านบางหลังที่อยู่ในเขตเมืองมักจะถูกสร้างด้วยคริสตัลที่ได้คุณภาพเหล่านี้ เดิมที่หลินเว่ยคิดว่ามันเป็นอัญมณีที่มีค่ามากแต่หลินเว่ยไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นคริสตัลที่ได้คุณภาพเช่นนี้อารมณ์ตื่นเต้นแต่เดิมของหลินเว่ยลดลงอย่างมากเขาพยายามจ้องมองอย่างถี่ถ้วนว่าคริสตัลสีดำนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาเผลอหยิบขึ้นมาจากพื้นถนนโดยไม่รู้และเข้าใจผิดว่ามันตกลงมาจากเข็มขัดหนังของนายน้อยคนนั้น หลังจากมองดูเป็นเวลานานหลินเว่ยรู้แล้วว่ามันเป็นแค่คริสตัลที่ได้คุณภาพธรรมดาทั่วไปหลินเว่ยสิ้นหวังและล้มเลิกการจ้องมองคริสตัลเขาพ่นลมหายใจและวางแผนกับตัวเองเพื่อที่จะพันรักษาอาการบาดเจ็บเป็นเวลา 2-3 วันเมื่ออาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้วเขาจะออกไปตามหาคนที่ช่วยดูคริสตัลนี้เพื่อยืนยันอีกครั้ง ภายในใจหลินเว่ยนั้นวางแผนที่จะเก็บข้าวของให้เรียบร้อยและกลับไปนอนสักพักเขาหวังว่าการนอนจะสามารถช่วยบรรเทาความหิวโหยและอาการบาดเจ็บของเขาได้อย่างไรก็ตามหลินเว่ยไม่เคยคิดเลยว่าโชคชะตาชีวิตของเขานั้นจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อหลินเว่ยตัดสินใจจะเข้านอนเขาก็ตัดสินใจลองแลบลิ้นและเลียไปที่หินสีดำในมือของเขาด้วยความคึกคะนองหลังจากแลบลิ้นไปสัมผัสกับหินสีดำทันใดนั้นเขารู้สึกเจ็บแปลบชาจากปลายลิ้นของเขาเขารู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวเลือดในปากหลินอเว่ยถมน้ำลายลงบนพื้นเขาพบว่ามีเลือดปนออกมากับน้ำลายของเขาหลินเว่ยจึงจ้องไปที่หินสีดำในมือทันทีเขาพบว่าหินนั้นมีร่องแหลมคมอยู่บนผิวสัมผัสของก้อนหินและถึงคราวโชคร้ายหลินเว่ยแลบลิ้นเลียหินไปถูกร่องแหลมคมจนทำให้ลิ้นมีบาดแผลและเลือดไหลซึมออกมาปะปนกับน้ำลาย โดยที่หลินเว่ยไม่ทันจะรู้สึกตัวอยู่ภายในใจของหลินเว่ยปรากฏความซาบซ่านพลุ่งพล่านอยู่ภายในลมหายใจของหลินเว่ยค่อยๆพ่นออกมาอย่างช้าๆราวกับไร้ความรู้สึกหลังจากนั้นไม่นานหลินเว่ยก็หมดสติไปทันที หลินเว่ยหมดสติไปพักใหญ่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ฟื้นขึ้นมาในขณะที่ฟื้นขึ้นมาหลินเว่ยก็รู้สึกแปลกใจกับบรรยากาศรอบตัวและพึมพำกับตัวเองว่าเอ๊ะข้าจำได้ว่าตอนนี้ข้ากำลังจะเข้านอนเหตุใดจึงมาโผล่อยู่ที่นี่ได้อย่างไรหรือว่าข้าจะฝันไป เมื่อมองไปรอบๆเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่บนยอดเขาขนาดใหญ่ไม่มีอะไรเลยนอกจากหินสีแดงสดรอบตัวเขาแม้แต่พืชเพียงไม่กี่ต้นก็มีสีแดงสดเมื่อเห็นทั้งหมดนี้หัวใจของหลินเว่ยก็ตึงเครียด บัดซบข้าตายไปแล้วหรือไม่ที่นี่มันคือนรกภูมิเมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินเว่ยก็ยื่นมือขวาออกอย่างรวดเร็วและหยิกแขนซ้ายตัวเองทันทีอย่างไรก็ตามเขาพบว่าตนเองนั้นไร้ความรู้สึกใดๆในขณะนี้ ตายแล้วข้าตายแล้วแน่ๆหลินเว่ยตกตะลึงพรึงเพริดจิตใจกระสับกระส่ายและสติเตลิดเปิดเปิง ไม่ข้าไม่เชื่อมันเป็นแค่ความฝันมันเป็นแค่ความฝันข้ายังไม่อยากตายหลินเว่ยที่คิดว่าตนเองนั้นตายไปแล้วสูญเสียการควบคุมอารมณ์และจมดิ่งลงไปในความบ้าคลั่ง หลังจากนั้นไม่นานหลินเว่ยก็ถอนหายใจและนั่งลงบนพื้นในเวลานี้เกิดเสียงคำรามดังขึ้นบนศีรษะของเขาซึ่งมาพร้อมกับเสียงหวีดหวิวของอากาศที่เสียดสีและเริ่มดังมากขึ้นเรื่อยๆเขาจึงเงยหน้ามองขึ้นไปบนฟ้าอย่างทุลักทุเลตอนแรกหลินเว่ยไม่พบอะไร แต่ในเวลาสั้นๆเขาเห็นจุดสีดำเล็กๆที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขา เมื่อเห็นเช่นนี้หลินเว่ยก็กุลีกุจอลุกขึ้นเพื่อที่จะหาที่หลบซ่อนแต่เขาจำได้ว่าตนเองนั้นตายไปแล้ว ฉะนั้นเขาจะไม่มีทางตายได้อีกเป็นครั้งที่สองเมื่อนึกถึงสิ่งนี้หลินเว่ยก็ปล่อยวางความคิดที่จะหาที่หลบซ่อนและรอคอยการมาถึงของจุดสีดำๆอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่นานนักท้องฟ้าซึ่งมืดสลัวก็ยิ่งมืดสนิทขึ้นเงาดำขนาดใหญ่ปิดกั้นแสงสว่างไปจากสายตาของหลินเว่ยไปอย่างสิ้นเชิง จากนั้นเสียงคำรามมันดังอยู่ไม่ไกลจากหลินเว่ยเป็นที่น่าแปลกใจในระหว่างการโผล่ลงสู่พื้นดินของเงาดำหลินเว่ยได้ยินเพียงเสียงหวีดหวิวและเสียงของหนักๆที่ตกลงมาที่พื้นแต่ตัวเขานั้นไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยแม้กระทั่งผมสักเส้นก็ไม่มีการปลิว เมื่อเงาดำใหญ่นั้นลงสู่พื้นดินได้อย่างปลอดภัยและมั่นคงหลินเว่ยสามารถมองเห็นการปรากฏของเงาร่างนั้นได้อย่างชัดเจนเขาตกใจและร้องว่านี่มัน เหวอนี่ไม่ใช่มังกรในตำนานหรอกหรือ ใบหน้าของหลินเว่ยเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเองแต่ภายในใจของหลินเว่ยก็เต็มไปด้วยความสนใจและลอบสังเกตอย่างระมัดระวัง ตั้งแต่เขายังเด็กๆสิ่งที่เขาได้ยินจากคนอื่นมากที่สุดก็คือเรื่องมังกรที่ทรงพลังมากและหากใครได้ครอบครองชีวิตจะมีความมั่นคงและมั่งคั่งดังนั้นเขาคุ้นเคยกับเรื่องเล่าของมังกรมาเนิ่นนานแต่ไม่มีโอกาสได้ตามหาความจริงตามที่คนอื่นๆพูดกัน ตอนนี้เขานั้นมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่านี่คือมังกรดำขนาดใหญ่ซึ่งสามารถสังเกตได้จากเกล็ดสีดำมันเลื่อมของมันดูจากสายตาสามารถบอกได้ว่านี่คือมังกรยักษ์ย้ายสีดำที่โตเต็มวัย ทำไมกันนั่นคือมนุษย์หรือไม่เมื่อหลินเว่ยมองสังเกตมังกรดำจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนของร่างมังกรหลินเว่ยพบว่ามีร่างในชุดคลุมยืนอยู่บนศีรษะของมังกรดำภายใต้การจ้องมองของหลินเว่ยร่างนั้นเดินลงมาจากส่วนหัวของมังกรดำและเดินตรงไปที่หลินเว่ยในขณะที่อีกฝ่ายเดินเข้ามาใกล้หลินเว่ยเขาก็รู้สึกกังวลใจและคิดมากไม่รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการทำอะไรเขาหรือไม่ บทที่ 4 ดินแดนในฝัน หลังจากนั้นไม่นานร่างนั้นก็เดินมาหาหลินเว่ยและหยุดอยู่ตรงหน้าเพราะอีกฝ่ายนั้นสวมเสื้อคลุมจึงทำให้หลินเว่ยมองไม่ชัดว่าเป็นใบหน้าของผู้หญิงหรือผู้ชายเขาจึงกระแอมไอเบาๆและกล่าวว่าทักทายสหายข้ามีชื่อว่าหลินเว่ยแล้วท่าน โดยไม่รอให้หลินเว่ยพูดจบอีกฝ่ายก็เพิกเฉยต่อการดำรงอยู่ของเขาและเดินตรงผ่านหลินเว่ยโดยไม่หยุดหันมาพูดกับหลินเว่ยราวกับหลินเว่ยยอมไม่อยู่ในสายตาของอีกฝ่าย ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรร่างนั้นเดินผ่านหลังหลินเว่ยไปแล้วและยืนอยู่บนขอบหน้าผาหลินเว่ยไม่มีเวลาคิดมากเขารีบติดตามร่างนั้นอย่างกระชั้นชิดเพื่อต้องการจะดูว่าอีกฝ่ายตั้งใจจะทำอะไรกันแน่โดยไม่คาดคิดว่าตนเองนั้นจะได้เห็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น เขาเห็นกองทัพหนึ่งที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกมังกรอยู่เบื้องล่างซึ่งเป็นกองทัพขนาดใหญ่มากกองทัพนั้นตั้งแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งแต่เชิงเขาหนึ่งไปยังเชิงเขาอีกลูกหนึ่งและมองไกลสุดลูกหูลูกตากระจายไปทั่วทุกทิศทุกทางมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของกองทัพนั้น ยิ่งกองทัพที่อยู่ใกล้กับหุบเขามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีทรงพลังมากขึ้นเท่านั้นหลินเว่ยนั้นไม่รู้ว่าจะอธิบายในสิ่งที่ตนเองว่าอย่างไรดีอย่างไรก็ตามกองทัพเหล่านั้นต่างก็ก้มหัวลงและคุกเข่าหันหน้าเข้าหาหลินเว่ยกันหมดทุกคน แน่นอนว่าหลินเว่ยไม่ไร้เดียงสาที่จะคิดว่ากองทัพนี้กำลังแสดงความเคารพต่อเขาและที่นี่มีอีกร่างหนึ่งที่อยู่ที่นี่กับเขา ดังนั้นเขาจึงเดาว่าต้องเป็นร่างหนึ่งที่เขาเห็นมาก่อนหน้านี้คนเหล่านี้ต้องเป็นกองทัพของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย เงาดำนั้นยังคงยืนอยู่บนขอบหน้าผาสักพักจากนั้นก็หมุนตัวเดินกลับไปที่ศีรษะของมังกรดำจากนั้นมังกรดำก็ยืนขึ้นและสยายปีกกว้างหลังจากส่งเสียงคำรามอันสะเทือนเลื่อนลั่นมังกะระดำใหญ่และร่างหนึ่งบนศีรษะของมันก็กระพือปีกขึ้นเพื่อไปจากสถานที่แห่งนี้ในพริบตาหลินเว่ยก็มองเห็นพวกเขาลิบๆจากสายตา แม้ว่ามังกรดำจะบินจากไปแล้วแต่หลินเว่ยก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงงันเพราะอีกฝ่ายจู่ๆก็มาและจู่ๆก็จากไปอย่างไร้คำพูดทำให้ตัวเขานั้นยังตั้งสติไม่ได้จากเหตุการณ์นี้ ในเวลานี้หลินเว่ยนั้นเห็นว่ากองทัพมังกรกระดูกซึ่งอยู่บนเชิงหุบเขานั้นบินขึ้นไปบนท้องฟ้าทีละตัวเพื่อไล่ตามมังกรดำที่หายไปในขณะเดียวกันกองกำลังภาคพื้นดินก็เริ่มเคลื่อนไหวราวกับกระแสน้ำหลากในช่วงฤดูฝนเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันแต่พวกนั้นหนาแน่นเกินกว่าจะมองเห็นได้ยากหากไม่ได้จ้องมองอย่างถี่ถ้วน เมื่อหลินเว่ยคิดว่าตนเองนั้นสมควรจะตามกองทัพนั้นไปด้วยจะดีหรือไม่แต่ภาพเบื้องหน้าของเขานั้นก็แปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเกิดแสงสว่างแวบผ่านเข้าดวงตาจนทำให้หลินเว่ยต้องหลับตาลงอย่างทุลักทุเลพอนานๆไปสายตาของหลินเว่ยก็ค่อยปรับตัวได้ จากนั้นเขาก็ลืมตาขึ้นแต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ท้องฟ้าสีเทาหรือภูเขาสีแดงแต่เป็นบ้านของเขาเอง เมื่อเขาเห็นหลังคาที่คุ้นเคยหลินเว่ยก็ลุกขึ้นนั่งทันทีและมองไปรอบๆหลายๆครั้งหลังจากยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเขาก็กระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้นและหัวเราะซ้ำๆฮ่าฮ่า หลังจากหัวเราะสักพักหลินเว่ยก็รู้สึกเหนื่อยจากนั้นเขาก็นั่งลงบนเตียงและคิดว่าเพราะข้ายังไม่ตายสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นความฝันแน่นอนอย่างไรก็ตามข้าฝันแปลกๆแบบนั้นได้อย่างไรโดยที่ตัวข้าเองก็ไม่เคยไปสถานที่แห่งนั้นมาก่อนเลย มันดูเหมือนว่าเป็นเรื่องจริงมากๆแปลกจริงๆหลินเว่ย พึมพำ แล้วหินสีดำของข้ามันหายไปไหนกันจำได้ว่าเขาเพิ่งจะหยิบมันมาดูก่อนหน้านี้หลังจากคิดอยู่นานหลินเว่ยก็คิดไม่ออกเขาคิดว่ามันอาจจะกลิ้งไปไหนจึงลองมองหาดูและพบว่าหินสีดำนั้นหายไปแล้วจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเขาพบว่าหินสีดำหายไปหลินเว่ยก็กระโดดพลุบออกจากเตียงและพลิกตัวไปรื้อเตียงเขาค้นทุกซอกทุกมุมของเตียงหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่พบอะไรเลยนอกจากฝุ่นละอองจากนั้นหลินเว่ยก็ยังไม่ยอมแพ้เขาถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออกหลังจากเขย่าเสื้อผ้าอยู่นานก็ไม่พบหินสีดำแม้แต่น้อย ร่างกายของหลินเว่ยซึ่งเหน็ดเหนื่อยและบาดเจ็บอยู่เป็นทุนเดิมทำให้เขาทนไม่ไหวจนต้องนั่งถอนหายใจและพิงขอบเตียงตั้งใจว่าจะพักผ่อนสักพักแล้วจากนั้นจึงค่อยลุกขึ้นตามหาหินต่อไป เมื่อหลินเว่ยหลับตาลงและค่อยๆสงบอารมณ์ของเขาจากนั้นร่างของเขาก็ผ่อนคลายลงทันทีในเวลานี้จากความคิดของเขาจู่ๆก็มีคำพูดแปลกๆ 2-3 คำปรากฏขึ้นในความคิดของเขาและพวกมันก็สลับสับเปลี่ยนคำไปเรื่อย ฮ่าฮ่า หลินเว่ยนั้นประหลาดใจแต่เขานั้นสามารถเข้าใจความหมายของคำที่ปรากฏขึ้นในใจของตนเองได้เป็นอย่างดีเนื่องจากเรียนรู้มาจากบิดามารดาเมื่อครั้งที่ยังเด็กแต่มีบางคำที่แปลกประหลาดจริง ฮ่าฮ่า ลืมไปเถอะข้าไม่อยากจะคิดอะไรอีกแล้วบางทีเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับหินสีดำที่หาไม่เจอก้อนนั้นก็ได้หลินเว่ยปล่อยวางเรื่องก้อนหินอีกครั้ง เมื่อหลินเว่ยสงบใจลงอีกครั้งคำพูดที่หายไปก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในความคิดของหลินเว่ยคำในนั้นคือการคืนชีพนักรบหัวกะโหลกสามารถคืนชีพให้นักรบที่มีความจงรักภักดีจากร่างที่ไร้ชีวิตเงื่อนไขคือการเรียนรู้จากแก่นคริสตัลของสัตว์อสูร ทักษะการฟื้นคืนชีพโครงกระดูกตราบใดที่ดูดซาบแก่นคริสตัลใดๆจะสามารถเรียนรู้ได้ไม่อยากจะเชื่อว่ามีของดีๆแบบนี้ไม่น่าจะเป็นแค่เรื่องหลอกลวงหลินเว่ยพูดกับตนเอง ข้าอยากลองดูจริงๆหากว่ามันเป็นเรื่องจริงข้าก็จะมีวิธีปกป้องชีวิตตนเองและจะไม่มีทางถูกรังแกตลอดเวลาเหมือนในตอนนี้ อย่างไรก็ตามแก่นคริสตัลของสัตว์อสูรนี่คือปัญหาใหญ่แม้ว่าจะเป็นสัตว์อสูรระดับต่ำราคาต่ำที่สุดนั้นต้องใช้เหรียญเงินในตอนนี้ข้าคงจะต้องหาเงินมาเพื่อซื้อแก่นคริสตัลได้เพียงเท่านั้นพิจารณาจากความแข็งแกร่งของข้าคงไม่สามารถไปตามล่าสัตว์อสูรด้วยตัวคนเดียวได้อย่างแน่นอน นิสัยของหลินเว่ยนั้นไม่ใช่คนผัดวันประกันพรุ่งหลังจากที่เขาตัดสินใจได้แล้วเขาก็รีบพลิกตัวและลุกขึ้นยืนและเดินที่ลานบ้านเขาขุดหม้อดินขึ้นมาจากใต้พื้นดินที่มีวัชพืชปกคลุมอย่างแน่นหนาหลังจากเปิดฝาหลินเว่ยก็เทของที่อยู่ข้างในลงบนพื้นโดยตรง ปรากฏว่ามีเหรียญทองแดงกลิ้งออกจากโถไม่จำเป็นต้องนับหลินเว่ยก็รู้ทันทีว่ามีเหรียญทองแดงมากกว่า100เหรียญนี้เป็นทรัพย์สินทั้งหมดของเขาในช่วง5ปีที่ผ่านมาเขาไม่ยอมใช้เงินเพื่อเก็บสะสมและใช้ในยามจำเป็นเท่านั้น แต่ในคราวนี้หลินเว่ยต้องการที่จะเรียนรู้ศิลปะการคืนชีพของนักรบโครงกระดูก หลินเว่ยห่อเหรียญทองแดง100เหรียญเก็บเข้าเสื้อคลุมของตนเองอย่างเรียบร้อยแล้วยัดใส่แขนของเขาเปิดประตูและลากสังขารที่เหนื่อยล้าไปที่ร้านขายของชำภายในเมือง มีร้านขายของชำเพียงร้านเดียวในเมืองนี้ซึ่งขายข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันร้านค้าอื่นๆนั้นไม่ได้อยู่ภายในเมืองแต่อยู่ในมุมตะวันตกเฉียงเหนือใกล้กับกำแพงเมืองทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้ทหารรับจ้างที่ออกไปปฏิบัติภารกิจ ในตอนนี้มีร้านค้าหลายแห่งที่เชี่ยวชาญในการขายแก่นคริสตัลที่ตั้งอยู่ภายในเมืองแต่หลินเว่ยต้องการเพียงแค่แก่นคริสตัลระดับศูนย์เท่านั้นและสำหรับร้านทั่วไปแล้วแก่นคริสตัลระดับนี้ไร้ประโยชน์โดยทั่วไปจะใช้เพื่อให้พลังงาน สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อมอบแสงสว่างในยามค่ำคืนเพียงเท่านั้น บทที่ 5 ซื้อแก่นคริสตัล เนื่องจากบ้านของหลินเว่ยนั้นอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและอยู่ไม่ไกลจากร้านขายของชำมาก ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาเพียง10 นาทีในการมายืนอยู่ที่หน้าประตูร้านขายของชำ โอ้ นี่ไม่ใช่เสี่ยวหลินเว่ยหรอกหรือ ทำไมเจ้ามาถึงที่นี่ตั้งแต่เช้าวันนี้ข้ายังไม่ทันได้เปิดร้านจึงยังไม่มีอะไรให้เจ้ากินหรอกนะ เมื่อเห็นหลินเว่ยยืนอยู่ที่ประตูเจ้าของร้านขายของชำก็วางลงไม้กวาดในมือของเขาและขมวดคิ้วจ้องมองไปที่หลินเว่ยทางด้านหลินเว่ยเมื่อได้ยินคำพูดของเจ้าของร้านหลินเว่ยก็ตรงเข้าไปและพูดว่าจริงหรืองั้นข้าจะเป็นลูกค้าคนแรกของท่านหลินเว่ยกล่าวกับเจ้าของร้านด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ห้านี่ข้าหูฝาดไปหรือเจ้าจะมาซื้อของอย่าล้อเล่นหน้าเจ้ามีเงินหรือไปออกไปจากที่นี่ซะอย่ามารบกวนงานของข้าวันนี้ข้ายุ่งมากๆเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยเจ้าของร้านขายของชำก็หัวเราะออกมาและโบกมืออีกครั้งเพื่อขับไล่หลินเว่ยออกไปจากร้านของเขา เมื่อได้ยินคำพูดของเจ้าของร้านหลินเว่ยก็เบนสายตาออกอย่างช่วยไม่ได้และหยิบถุงผ้าออกจากแขนวางถุงเงินไว้บนโต๊ะพูดอย่างหนักแน่นว่าข้าบอกว่าข้าอยากจะซื้อของ เมื่อเห็นว่าหลินเว่ยหยิบเหรียญทองแดงออกมากองหนึ่งเจ้าของร้านขายของชำก็เชื่อทันทีว่าครั้งนี้หลินเว่ยมาซื้อของจริงๆเขาจึงถามอย่างสงสัยว่าเจ้าต้องการซื้ออะไรจากข้าถึงได้เก็บเงินมาจำนวนมากขนาดนี้ นี่คือ100เหรียญทองแดงข้าอยากจะซื้อแก่นคริสตัลที่ถูกที่สุดหลินเว่ยตอบคำถามของเจ้าของร้าน เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยเจ้าของร้านขายของชำก็ขมวดคิ้วและถามด้วยความสงสัยว่าแก่นคริสตัลคุณภาพ1ระดับ0เจ้าจะเอาไปทำอะไรในความคิดของเขาสิ่งที่สำคัญที่สุดของหลินเว่ยในตอนนี้ก็คือ อาหาร เมื่อได้ยินคำถามของอีกฝ่ายหลินเว่ยก็ยักไหล่และพูดด้วยรอยยิ้มข้ามาซื้อของให้ผู้อื่นของตอบแทนที่จะได้คือขนมปังไร เมื่อได้ยินคำอธิบายของหลินเว่ยเจ้าของร้านขายของชำก็แสดงสีหน้าแบบเดิมและพูดด้วยรอยยิ้มข้าคิดเอาไว้แล้ว จากนั้นเขาหยิบกล่องบุที่ห่อด้วยหนังสัตว์ออกมาจากชั้นวางของที่ด้านหลังเขาเลือกแก่นคริสตัลสีเหลืองอ่อนหยิบออกมาจากกล่องและส่งให้หลินเว่ยเขากล่าวว่านี่คือชุดแก่นอปฐพีมายาที่เจ้าต้องการข้าจะคิดเงินแค่99เหรียญทองแดง ในภายภาคหน้าหากเจ้าได้รับงานแบบนี้มาอีกอย่าลืมมาหาข้าและข้าจะลดราคาให้เจ้า จริงหรือขอบคุณมากท่านไม่ต้องห่วงสำหรับความเอื้ออาทรของท่านข้าจะพยายามตอนนี้ข้าขอตัวก่อนนายท่านยังรออยู่เขาเอื้อมมือไปหยิบเหรียญทองแดงกลับคืนมาหนึ่งเหรียญแม้ว่าหัวใจของหลินเว่ยจะเจ็บปวดแทบตาย แต่ใบหน้าของเขาก็ยังแสดงสีหน้าประหลาดใจและจากนั้นเขาก็รีบเดินออกจากร้านค้า หลินเว่ยจับแก่นคริสตัลไว้แน่นและเดินกลับที่บ้านอย่างเร่งรีบโดยไม่ได้หยุดพักหลังจากเดินออกมาจากร้านขายของชำเขาก็รีบวิ่งตรงกลับไปที่บ้านหลังจากปิดประตูลงเขาก็นั่งภายในบ้าน หลังจากนั่งลงหลินเว่ยพบปัญหาใหญ่นั่นคือแก่นคริสตัลนี้เขาจะใช้งานมันได้อย่างไรกัน หลินเว่ยยกมือขึ้นพร้อมกับถือแก่นคริสตัลชูขึ้นเหนือหัวของเขาและร้องออกมาว่านี่ข้าซื้อแก่นคริสตัลมาแล้วได้โปรดสอนศิลปะการคืนชีพนักรบโครงกระดูกให้ข้า1 นาที2 นาทีและ3 นาทีผ่านไป หลินเว่ยถือแก่นคริสตัลชูเหนืออยู่หลายนาทีจนแขนของเขาเริ่มชาและมีเหงื่อผุดออกมาจากหน้าผากของเขาจนในที่สุดหลินเว่ยนั้นทนไม่ไหวเขาจึงวางแก่นคริสตัลลงไปเพื่อคลายความเจ็บปวด บัดซบข้าไม่ยอมหากเป็นเช่นนี้ไม่ใช่ว่าข้าสูญเสียเหรียญทองแดงไปโดยเปล่าประโยชน์หรอกหรือและซื้อแก่นคริสตัลที่ไร้ประโยชน์มาเมื่อมองเห็นแล้วว่าแก่นคริสตัลในมือของตนนั้นไร้ปรากฏการณ์ใดๆหลินเว่ยจึงนั่งขบคิดด้วยความเสียใจ เดี๋ยวก่อนจู่ๆคำพูดเกี่ยวกับข้อความแปลกๆนั้นอยู่ก็ผุดขึ้นมาในใจของข้าไม่ใช่ว่าวิธีการใช้แก่นคริสตัลจะผุดขึ้นมาในใจของข้าด้วยเช่นกันหรือไม่ หลินเว่ยที่รู้สึกเสียใจจู่ๆก็มีความคิดหนึ่งแวบขึ้นมาในหัวของเขาเขานึกถึงฉากประหลาดก่อนหน้านี้และหลินเว่ยคิดว่าตนเองจะต้องเข้าไปที่นั่นอีกครั้งอาจจะมีคำแนะนำดีก็เป็นได้หลังจากที่หลินเว่ยครุ่นคิดเขาก็นั่งสมาธิและพยายามสงบสติอารมณ์ หลังจากนั้นไม่นานในความคิดของเขาก็มีคำพูดประหลาดประหลาดปรากฏขึ้นในใจแต่เนื้อหาที่แสดงออกมานั้นแปรเปลี่ยนไปตามความต้องการของหลินเว่ยเนื่องจากหลินเว่ยต้องการที่จะเรียนรู้วิธีการใช้งานแก่นคริสตัลเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการคืนชีพนักรบโครงกระดูก การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้หลินเว่ยรู้สึกราวกับว่าตนเองนั้นถูกจับจ้องจากสายตาใครบางคนหรือสิ่งลึกลับบางอย่างมิฉะนั้นจะไม่มีใครรู้ว่าเขานั้นได้แก่นคริสตัลมาอยู่ในมือและคำแนะนำภายในใจที่เขาพบนั้นเป็นไปตามสิ่งที่หลินเว่ยคิด หลินเว่ยจึงมองโลกในแง่ดีว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ได้ต้องการทำร้ายเขาหลินเว่ยจึงไม่ได้คิดอะไรมากอีกต่อไป วางแก่นคริสตัลไว้ใกล้หน้าอกจากนั้นตั้งสมาธิกับมัน จากนั้นให้ตะโกนออกมาว่าดูดซาบภายในใจนี่คือคำแนะนำภายในใจของหลินเว่ยที่ปรากฏออกมา แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องวางแก่นคริสตัลไว้ใกล้ๆหน้าอกแต่หลินเว่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากเกินไป เขานั้นทำตามคำแนะนำที่ได้รับมา นี่คืออะไรกัน เมื่อหลินเว่ยกดแก่นคริสตัลวางใกล้หน้าอกของเขาและร้องคำว่าดูดซาบทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ถึงกระแสน้ำอุ่นแผ่ซ่านที่มาจากแก่นคริสตัลใต้หน้าอกและตรงไปยังสมองของเขา หลินเว่ยนั้นตกใจและต้องการที่หยุดยั้งโดยไม่รู้ตัวด้วยความตกใจแต่เขาพบว่าตนเองไม่สามารถทำอะไรได้เลยหลังจากนั้นพักหนึ่งเมื่อหลินเว่ยแน่ใจว่าสิ่งนี้ไม่ได้มีอันตรายเขาจึงผ่อนคลายจิตใจและเฝ้าดูพัฒนาการของสถานการณ์ต่อไป กระแสน้ำอุ่นไหลวนเร็วมากจนปรากฏคำพูดขึ้นในความคิดของเขาเมื่อหลินเว่ยอ่านคำพูดเหล่านั้นจนจบจากนั้นข้อความก็กระจายตัวกระแสน้ำอุ่นที่เบาบางแบ่งออกเป็นสองสายสายหนึ่งเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจของเขาและหายไป ในขณะที่อีกส่วนไหลที่ยังทะเลที่ลมปราณที่แตกสลายของเขากลายเป็นเมฆหมอกเล็กๆลอยอยู่ตรงกลางของตำแหน่งนั้น แม้ว่าจะมีหมอกมากมายในทะเลแห่งลมปราณแต่ร่างกายของเขาก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดใดๆราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาจากนั้นหลินเว่ยก็มุ่งความสนใจไปที่จิตใจของเขาอีกครั้งคำพูดที่หายไปก็ปรากฏขึ้น และคราวนี้เปลี่ยนคำอธิบายเป็นวิธีการคืนชีพโครงกระดูก การคืนชีพโครงกระดูกที่ขั้นศูนย์ต้องใช้พลังงาน1หน่วยสามารถเรียกนักรบโครงกระดูกขั้นศูนย์มาต่อสู้แทนได้จำนวนหน่วยที่มีอยู่ในปัจจุบันของร่างที่มีอยู่คือศูนย์การเพิ่มระดับจะต้องใช้พลังงานอย่างน้อย100หน่วย สามารถเรียกนักรบโครงกระดูกระดับศูนย์ไปจนสิ่งมีชีวิตระดับหนึ่งเพื่อมาต่อสู้แทนได้ระดับขีดความสามารถ ในปัจจุบันสามารถเรียกนักรบโครงกระดูกได้จำนวน2ร่างเพิ่มระดับความสามารถ100หน่วยของพลังงานและเพิ่มปริมาณการจัดเก็บ2ร่าง บทที่6สัตว์อสูร ภายในใจของหลินเว่ยสับสนมีคำอธิบายหลายคำมากมายแต่โชคดีที่เป็นคำอธิบายอย่างง่ายๆฝีมือปัจจุบันของเขานั้นยังอยู่ในระดับต่ำหากต้องการที่จะพัฒนาฝีมือจะต้องเพิ่มระดับบอโดยการเพิ่มหน่วยพลังงานที่ระบุเอาไว้แต่หลินเว่ยนั้นไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ อย่างไรก็ตามในความคิดของเขาคาดว่ามันน่าจะต้องใช้แก่นคริสตัลหรือหินพลังหยวนซึ่งมีพลังงานเพื่อใช้ในการเพิ่มระดับ อย่างไรก็ตามมันยังเร็วไปหน่อยสำหรับหลินเว่ยที่จะเร่งการเพิ่มระดับ ท้ายที่สุดในตอนนี้เขาอยู่ในระดับเริ่มต้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทดสอบทักษะการคืนชีพนักรบโครงกระดูกในการทำการทดสอบนี้จะต้องหาศพของสิ่งมีชีวิตซึ่งมีขั้นศูนย์และต่ำกว่าระดับ9เท่านั้น สำหรับพื้นที่พลังงานมิตรของหลินเว่ยในตอนนี้ดูคล้ายกับทะเลว่างเปล่าไกลสุดลูกหลูลูกตามีวัตถุทรงกลมลอยอยู่เหนือทะเลลมปราณดูคล้ายกับหมอกเล็กๆที่จับตัวกันอยู่ในตอนนี้หลินเว่ยนั้นสามารถคืนชีพนักรบโครงกระดูกได้เพียงครั้งเดียวแต่สำหรับวิธีการฟื้นฟูพลังหลังจากการใช้งานหลินเว่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร หลังจากตัดสินใจแล้วหลินเว่ยก็เดินทางออกไปจากบ้านเนื่องจากภายในบ้านของเขานั้นไม่มีของมีค่าใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นหลินเว่ยถึงออกมาตัวเปล่าเขาตรงไปที่ร้านขายขนมปังใกล้ๆซื้อขนมปังข้าวไรที่ถูกที่สุดทั้งหมด5ชิ้นด้วยเหรียญทองแดงสุดท้าย จากนั้นจึงเดินทางออกไปนอกเมืองเป้าหมายของเขาคือป่าทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองซึ่งอยู่ไม่ไกลจากภูเขาเนเชียนที่มีสัตว์ป่าจำนวนมากที่ออกมาหากินแถบริมแม่น้ำในบางครั้งถ้าโชคดีก็จะพบกับสัตว์อสูรระดับศูนย์ได้ สำหรับสัตว์อสูรระดับแรกนั้นหาได้ยากมากมีบางคนเคยพบเห็นมันใกล้ๆกับภูเขาเวเนเชียนเท่านั้น อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นสถานที่แห่งความตายของหลินเว่ยเช่นกันด้วยความสามารถในปัจจุบันของหลินเว่ยนับประสาอะไรกับสัตว์อสูรขั้นศูนย์แม้แต่สัตว์ธรรมดาก็สามารถฆ่าเขาได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงอยู่ในเมืองนี้มาหลายปีแล้ว ถ้าเขายังพอมีแรงเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้มากกว่านี้เป็น100เท่าถ้าเขาออกไปนอกเมืองเพื่อล่าสัตว์ป่า ในความเป็นจริงมีเพียงทหารรับจ้างเท่านั้นที่จะเข้าไปในป่าหากหลินเว่ยปรีเข้าไปโดยไม่สนใจอะไรเขาคงต้องกลายเป็นศพตายอย่างโดดเดี่ยวแน่นอน เนื่องจากสภาพร่างกายที่อ่อนแอหลินเว่ยจึงไม่สามารถเดินทางเป็นระยะเวลานานๆได้โดยไม่หยุดพัก ดังนั้นเขาจึงออกเดินทางตั้งแต่ตอนเที่ยงและหยุดพักเป็นระยะระยะจนกระทั่งมาถึงรอบนอกของป่าในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อมองไปที่ทางเข้าของป่ารกหลินเว่ยก็ลูบท้องของเขาและพึมพำกับตัวเองบัดซบหิวเหลือเกิน หลินเว่ยถือว่าการเดินของตนเองที่ทรหดนั้นเป็นการออกกำลังชนิดหนึ่งเขากินขนมปังไร5ชิ้นที่เขาพักติดตัวเมื่อคืนนี้และตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากลองเสี่ยงโชคในป่านี้ดู หลังจากพักผ่อนไม่นานเขารู้สึกว่ากำลังกายของเขาฟื้นตัวขึ้นมากหลินเว่ยจึงลุกขึ้นเดินต่อไปไม่กี่ร้อยเมตรเขาก็ค่อยๆลดฝีเท้าลงเนื่องจากมีคนเดินอยู่รอบนอกมากเกินไปจึงไม่มีอันตรายสำหรับหลินเว่ยอย่างไรก็ตามหลังจากเดินเข้าไปลึกอีกไม่กี่ร้อยเมตร เขาพบว่าพรานป่าหรือคนหาของป่ามืออาชีพมักจะมากันเป็นคู่ๆเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายแต่หลินเว่ยนั้นมาเพียงผู้เดียวและเขาไม่อยากตายระหว่างทางที่เดินเข้าไปเขาทำเครื่องหมายเพื่อบ่งบอกทางกลับออกมาจากป่าไว้ตามต้นไม้ ในป่ามีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นมากยิ่งเข้าไปข้างในเขาก็ยิ่งเห็นต้นไม้สูงใหญ่มากขึ้นด้วยความเร็วในการเดินของหลินเว่ยทำให้เขาเริ่มไกลออกจากทางเข้าของป่าอย่างไรก็ตามในระหว่างการเดินทางของหลินเว่ยนั้นราบรื่นมากไม่พบอันตรายใด ฮ่าฮ่า สิ่งที่เขาพบคือสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่และสัตว์กินพืชเขายังไม่เจอสัตว์ป่าดุร้ายเช่นเดียวกับสัตว์อสูรส่วนปัญหาเรื่องอาหารเขาพบว่ามีผลไม้มากมายในป่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากกินเนื้อสัตว์แต่ด้วยสภาพร่างกายเขานั้นคงไม่สามารถล่าสัตว์มาย่างกินได้ ดังนั้นเขาจึงได้แต่กินผักและผลไม้ที่หาได้ข้างทางและที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือหลินเว่ยไม่เคยได้แตะต้องเนื้อสัตว์มาเป็นระยะเวลา5 ปีแล้ว แม้ว่าข้างหน้าจะไม่มีอันตรายใดๆแต่หลินเว่ยก็ยิ่งเพิ่มความระมัดระวังของตนเองมากขึ้น หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงร้องของสัตว์ป่าและเสียงคำรามของสัตว์สองชนิดที่แตกต่างกัน สัตว์ป่าสองตัวกำลังต่อสู้กันอยู่หรือฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าโชคของข้ากำลังจะมาถึงเมื่อได้ยินคำรามหลินเว่ยรู้สึกมีความสุขและรีบวิ่งไปยังทิศทางของเสียง ตุบปัง หลินเว่ยพบว่าแมวตัวหนึ่งผลุบออกมาจากต้นไม้มันมีขนาดใหญ่กว่าขนาดตัวของแมวธรรมดาธรรมดาเพียงครึ่งเดียวเมื่อเขาเห็นรูปร่างของแมวแล้วเขาก็ตกใจ เมื่อเห็นฉากนี้หลินเว่ยก็หวาดกลัวและตัวสั่นเขาซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้อย่างรวดเร็วและเริ่มสังเกตอย่างระมัดระวังผ่านช่องว่างของพุ่มไม้ ให้ตายเถอะมันคือกระต่ายหูหยักและแมวป่าลายดำเมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของพวกมันน่าจะเป็นสัตว์อสูรระดับศูนย์หรือสัตว์อสูรระดับหนึ่งเท่านั้นรูปลักษณ์ของพวกมันจะเปลี่ยนไปตามระดับของงบพลังของสัตว์อสูรเช่นเดียวกับผู้ฝึกหัดขั้นแรกเริ่มและนักสู้ขั้นที่หนึ่งสัตว์อสูรรูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาการสะสมพลังของสัตว์ร้ายเมื่อหลินเว่ยสังเกตพวกมันอย่างถี่ถ้วนเขาเก็บจำพวกมันได้ทันทีหลินเว่ยจดจำได้เนื่องจากบิดามารดาเคยสอนเขาไว้ในการแยกแยะสัตว์อสูรและสัตว์ต่างๆเมื่อครั้งยังเด็ก ระดับของสัตว์อสูรแบ่งออกเป็นขั้น1 3คือสัตว์อสูรระดับต่ำสัตว์อสูรขั้น4-6คือสัตว์อสูรระดับกลาง สัตว์อสูรขั้น7-9คือสัตว์อสูรระดับสูง ส่วนสัตว์อสูรขั้น10คือสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์สัตว์อสูรขั้น11คือสัตว์เทพอสูรเช่นเดียวกับระดับของศิลปะการต่อสู้แต่ละระดับของสัตว์อสูรยังสามารถแบ่งออกเป็น9ระดับย่อย ฮ่าฮ่า แมวป่าลายดำซึ่งถูกกระต่ายหูยักย้ายเตะออกมาแล้วร่อนลงบนพื้นเป็นระยะทางไกลส่ายหัวแรงๆแล้วลุกขึ้นยืนทันทีหลังจากที่ส่งเสียงขู่มันก็รีบวิ่งไปยังทิศทางที่กระต่ายหูยักย้ายดูเหมือนการต่อสู้ก่อนหน้านี้มันจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักแต่ก็ทำให้มันโกรธมาก เมื่อเห็นแมวป่าลายดำไม่ยอมแพ้พุ่งเข้าหากระต่ายหูยักย้ายอย่างรวดเร็วดวงตาของกระต่ายหูยักจับจ้องไปที่ทิศทางของอีกฝ่ายควันสีขาวจำนวนมากถูกปล่อยออกมาจากรูจมูกของมัน แม้แต่หลินเว่ยที่ซ่อนตัวอยู่ในระยะไกลก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน นี่มันดูเหมือนว่ากระต่ายตัวนี้ถูกบังคับให้ใช้ทักษะความสามารถที่แท้จริงของมันน่าจะเป็นทักษะความสามารถเดียวของกระต่ายหูยักษ์ข้าจำได้ว่ามันน่าจะเป็นลูกไฟใช่หรือไม่ลูกไฟหลินเว่ยเห็นควันจมูกของกระต่ายหูยักษ์ย้าย ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เข้าใจทันทีว่าอีกฝ่ายกำลังจะทำอะไร เมื่อหลินเว่ยได้เห็นแมวป่าลายดำซึ่งกำลังเข้าใกล้กระต่ายหูยักษ์ย้ายมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะมองไม่เห็นสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างไรเมื่อมันเห็นลักษณะผิดปกติของรูจมูกของกระต่ายหูยักษ์แมวป่าลายดำก็รู้สึกกดดันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ความเร็วในการวิ่งของมันนั้นเร็วมากเกินไปไม่สามารถหยุดฝีเท้าหรือกระโจนหนีได้ทัน ในตอนนี้มันมาอยู่ตรงหน้ากระต่ายหูยักษ์ย้ายแล้วและกำลังจะเผชิญหน้ากับอีกฝ่าย เพียงเสี้ยววินาทีกระต่ายหูยักษ์ย้ายก็ใช้ทักษะการต่อสู้ที่สะสมพลังมาได้อย่างเต็มที่เดิมทีแล้วมันจะต้องใช้เวลาขณะหนึ่งในการใช้ทักษะนี้ของมัน เมื่อมันได้เปิดใช้ทักษะนี้แล้วไม่ว่าใครก็หนีไม่พ้น